Hi สวัสดีครับ ผมอยู่กับผม mymusicgamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นั่นเอง ก็คือคู่มือผู้เล่นใหม่นะครับ อี พี แรกวันนี้ผมก็จะมาแนะนำว่า ไอ ดี สร้างใหม่อ่ะมันมันได้อะไรบ้าง ได้ตั๋ว ได้เพชรเท่าไหร่ ได้ตั๋วเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับข้อแรกนะครับก็คือหน้าล็อกอินนั่นเองครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ นี่ก็คือหน้าล็อกอินนั่นเอง ยี่สิบแปด วันนะ มีกบ มีตั๋ว มีขนนก มีกล่องนะครับ มันจะไม่เหมือนกันทุกเดือนนะ จะเปลี่ยนไปตามเดือนนะครับ ข้อที่สอง เจ็ดวัน Festival สำหรับข้อที่สองนะครับ ก็จะมีการเคลียร์ quest นะครับ แล้วก็การล็อกอินต่อเนื่อง ซึ่งข้อนี้สำคัญมากนะครับ ต้องล็อกอินต่อเนื่อง เจ็ด วันนะครับ ถ้าขาดวันใดวันหนึ่งไป คุณก็จะเริ่มมาวันที่หนึ่งใหม่นั่นเองครับผม ส่วนต่อไปก็คือการเคลียร์ quest นะครับ ซึ่งเราจะได้รับของตามที่เราเคลียร์ quest ในแต่ละวันนะครับ มีอยู่ เจ็ด วันนะครับ ซึ่งเราจะได้รับตั๋วกบ hyper กบ ultra แล้วก็รองเท้าลีโอนาร์ดนั่นเองครับผม ซึ่งรวมๆแล้วก็จะได้รับ หนึ่งร้อย ตั๋วนั่นเองครับผม ต่อไปข้อที่สามก็จะเป็น quest พิเศษนะครับผมสำหรับ quest พิเศษนะครับก็คือการเคลียร์ quest ไปเรื่อยๆนะ ตามที่กำหนดเลย และเราก็จะได้รับเพชร ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย แล้วก็ สามร้อย และอีก สามร้อย นะครับ เป็นกล่องเชอรี่นี่ไงครับ ได้อีก สามร้อยนะ ซึ่งรวมๆแล้วก็จะได้ หนึ่งพัน ruby นั่นเองครับผม ส่วนข้อ สี่ ห้า หก ผมก็จะสรุปเลยนะครับ ข้อ สี่ ก็คือ free pass ก็คือเราจะได้ สิบห้า ตั๋วนะ ถ้าเราเคลียร์ quest หมดทำ point ให้ครบตามที่กำหนดนะ ส่วนข้อที่ ห้า ก็คือการเคลียร์ step หลัก ด่านที่ สามสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็จะได้รับ สามร้อย ruby นั่นเองครับผม ส่วนข้อที่ หก ก็คือการล็อกอิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ มันก็จะมีตั๋วเพชร แล้วก็มีแหวนลีโอนาร์ด ดาวกระจาย หูฟัง รองเท้านะครับ มีของลีโอนาร์ดแจกฟรีเต็มเลยนะครับ นี่คือการสรุปคร่าวๆนะครับ ยังมีตั๋วมากมายใน step หลักนะ ผมไม่ได้เอามาหมดนะสำหรับคำแนะนำของผมนะครับ คุณแค่เข้ามาล็อกอินคุณก็ได้ของแล้วนะครับ ซึ่งสายฟรีอาจจะเกิดนานหน่อยนะครับ ซึ่งในเกมก็แจกของมากมายนะ แจกตั๋วแจกอะไร คุณก็เล่นยาวๆไปสบายๆนะ ไม่ต้องไปเครียดนะ ว่าเกมนี้แจกของเยอะมากเลยนะครับ สายฟรีก็อยู่สบายนะ บอกเลย โอเคครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม